ทองอ่ะไม่ว่าจะมุมไหนตอนนี้เรามองว่าควรจะต้องมีในพอร์ตแน่ๆและโมเมนตัมยังคงมีอยู่ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ทุกๆครั้งที่ดอกเบี้ยเป็นช่วงขาลง ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดใน cycle ในช่วงนี้ถามว่ามันจบ cycle หรือยังเรายังมองว่ามันยังไม่จบ cycle ของการปรับอัตราดอกเบี้ยลง มันน่าจะมี positive ของตัวเอฟเฟกต์ตัวราคาทองคำที่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้ คือเรายังไม่ได้มองว่าเกิดฟองสบู่ แค่ว่า valuation เนี่ยบางตัวที่เป็น selection เนี่ยอาจจะแพงไปหรือว่าตลาด expectation เนี่ยบอกว่าเฮ้ยจะต้องโตต่อเนื่อง 50% 30% ทุก quarter หรือทุกปีเนี่ยเราต้องพยายามที่จะคาดหวังตรงนั้นให้น้อยลง
ค่ะ
และตลาดต้องมา revaluation ใหม่ ผมว่ายังคงไปต่อนะครับเพราะว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยก็น่าจะสะสมเพิ่มขึ้นเพราะกังวลไอ้ตัวเรื่องดอลลาร์
ทั้งโลกก็จดจ้องว่าดอกเบี้ยจะลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดนั้นมีความผันผวนในบางจังหวะก็ถูกมองด้วยว่านี่คือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการถล่มขายในตลาดหุ้นอเมริกาและ sell off ก็กระเด็นมาที่ทั่วโลก เกิดวันที่ 9-10 เนี่ยลดแล้วจริงๆเนี่ยตลาดจะไปต่อหรือว่าจะ sell on fact ค่ะ Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
Follow the money.
Alternative Asset อย่างทองคำนะคะ ปีนี้ performance ดีมาก บวกมา 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็ดูทรงตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ ทองคำควรที่จะมีในพอร์ตไหมคะ คุณชัชพลคะ
เรายังคงชอบโดยส่วนตัวยังคงชอบทองคำอยู่ เพราะอย่างที่บอกไปคือ ถ้าเกิดเราไปดู cycle ของทองคำเนี่ยทุกๆ ครั้งที่ดอกเบี้ยเป็นช่วงขาลง ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดใน cycle แล้วทีนี้เนี่ยในช่วงนี้ถามว่ามันจบ cycle หรือยังเรายังมองว่ามันยังไม่จบ cycle ของการปรับอัตราดอกเบี้ยลงอ่ะมันน่าจะมี positive ของตัวเอฟเฟกต์ตัวราคาทองคำที่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้ ถ้าเกิดทุกคนมองว่า concern บอกว่าเอ้ยการชะลอตัวของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อน หรืออาจจะเป็น ลงแล้วหยุดแล้วดูท่าทีไปก่อนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แต่การรอดูท่าทีเนี่ย การที่จะมา ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรายังมองว่าป๊อปตรงนั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้สูงเท่ากับดอกเบี้ยขาลงที่จะปรับลงต่ออ่ะ หรือถ้าเกิดบอกว่าทุกคนกลัวบอกว่า AI จะ bubble หรือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับในกลุ่ม tech ถามว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เรายังมองว่า policy เนี่ยของ Fed Fund Rate เนี่ยก็กลายเป็นจะต้องปรับดอกเบี้ยลงเพื่อพยุงตลาดเหมือนกันอ่ะถ้าอย่างนั้นทองอ่ะไม่ว่าจะมุมไหนตอนนี้เรามองว่าควรจะต้องมีในพอร์ตแน่ๆ แล้วโมเมนตัมยังคงมีอยู่ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น กลับกันถ้าเกิดเราไปดูสถิติ ตอนนั้นน่ะที่ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า S&P 500 หรือว่าตัว NASDAQ เคยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดติดต่อกันกี่ปี คือประมาณ 10-11 ปี ทองคำเคยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 12 ปี ตอนนี้ถามว่าโมเมนตัมเนี่ยเทรนเนี่ยยังคงไปได้ไหม ยังคงไปได้ ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าเฮ้ยทองมันน่ากลัวแล้วจะไม่ควรจะต้องมีอยู่ในพอร์ตเลยคงไม่ใช่ คือเรามองว่าแล้วยิ่งอาจจะต้องมีเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดเรามองว่า uncertainty ถ้าเกิดมองบางคนอาจจะมองแย้งบอกว่าเฮ้ย AI มันอาจจะเกิด bubble ได้นะ กลายเป็นคุณอาจจะต้องยิ่งมีสินทรัพย์ที่มา protect ความเสี่ยงตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ นะครับ
แต่โอกาสที่เราจะได้เห็นทองให้ผลตอบแทนแบบแรงๆ เหมือนกับที่เราเห็นปีนี้ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 60% ปีที่แล้ว 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันยังจะไปต่อได้ในปีหน้าไหมคะ คุณชัชพลคะ เรามีทองไว้ในพอร์ตได้แต่เราคาดหวังกับผลตอบแทนได้มากน้อยแค่ไหน
ก็คง สมมติถ้าเกิดเป็นช่วงปกติ คือตัว ดอกเบี้ย Fed Fund Rate เนี่ย related กับตัวราคาทองคำยังไง คือ ผมไปดูสถิติมาว่า เวลาดอกเบี้ยลง โอเค ทองจะปรับขึ้นแต่ทั้ง cycle ช่วงที่ปรับขึ้นแรงที่สุดคือช่วงไหน คือช่วงการลดดอกเบี้ย 2-3 ครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถามว่าทองยังขึ้นอยู่ไหมยังขึ้นอยู่ แต่จะไม่แรงเท่ากับช่วงต้น
ค่ะ
ถามว่าโดยทั้ง period เนี่ย ช่วง 2-3 ครั้งแรกในการลดดอกเบี้ย ราคาทองปรับตัวขึ้นแรงที่สุดเป็นช่วง bull market หลังจากนั้นจะอาจจะเป็น sideway up ค่อยๆขึ้น คาดหวังที่ 50% เหมือนปีนี้ได้ไหม ถามว่ายาก แต่ถามว่ายังมี upside ไหมยังมี upside โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาตลอด 10-20 ปีนี้ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองให้ค่าเฉลี่ยประมาณสัก 11% นะถ้าเกิดผมจำตัวเลขผิดก็บวกลบอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูโดยเฉลี่ยในระยะยาวตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้คาดหวัง ก็มอง conservative หน่อยก็อาจจะเป็นบวกอาจจะต่ำกว่า 10% หรือค่าเฉลี่ยประมาณสัก 10% ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากที่จะให้คาดหวังแค่นั้นใน long term นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าควรจะมีในพอร์ตยุคที่ uncertainty เยอะๆนะคะ แล้วก็ยังมีดอกเบี้ยขาลงมาเป็นตัวช่วยอีกนะคะ ควรจะมีทองในพอร์ตมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
คือผมมองว่าประมาณสัก 10-15% นั่นคือ max แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าในสิ่งที่อื่นๆที่คุณไปลงทุนเป็นอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดบอกว่า balance พอแล้วก็ช่วย protect ความเสี่ยงรวมถึงถ้าเกิดเรามองถึงทองทั่วๆไปนะครับว่าจะเป็นทองแท่งเอยหรือว่าเป็นทองกองทุนที่ไม่เกี่ยวกับพวกกองทุนรวมที่ไป hedge ค่าเงินอะไรเงี้ยจริงๆมันควรจะต้องเป็น unhedged เพราะมันจะได้เรื่องค่าเงินไปด้วยซึ่งเรามองว่าแนวโน้มธีมปีหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเงินบาทเองหรือราคาทองเองเนี่ยก็ควรจะเพื่อให้ relate balance พอได้กำไรทั้ง2ส่วนเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก 10% 5% 10% ควรอย่างน้อยจะต้องมีแต่ถ้าเกิดบอกว่าเกิดอีเวนต์อะไรที่เกิด crisis จริงๆไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนเองในประเทศเองหรือต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปสักไม่เกิน 15% นะครับ
ก่อนหน้านี้ทองก็จะถูกพูดถึงมากนะคะว่าเป็นสินทรัพย์ที่กลายเป็นสินทรัพย์ทุนสำรองเป็นสินทรัพย์ที่ธนาคารกลางหลายแห่งของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะต้องการที่จะเก็บเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงออกจากดอลลาร์เป็นกระแส De-dollarisation นะคะซึ่งก็เป็นภาพของดอลลาร์เมื่อช่วงต้นปีที่อ่อนค่าลงไปเยอะนะคะ De-dollarisation ปีหน้ายังคงจะไปต่อไหมคะคุณชัชพลคะ
ผมว่ายังคงไปต่อนะครับเพราะว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยก็น่าจะสะสมเพิ่มขึ้นเพราะกังวลไอ้ตัวเรื่องดอลลาร์หรือถ้าเกิดเราต่อให้เราไม่พูดอะไรที่ relate กับตัวดอลลาร์เนี่ย มันมีตัว World Gold Council ที่เขาทำตัวเลขขึ้นมาว่าช่วงที่ทองเป็นขาขึ้นเนี่ยก่อนที่กว่าที่จะจบรอบเนี่ย ทาง Central Bank หรือว่าทางตัวพวกกองทุน ETF หรือว่ากองทุนต่างๆที่เก็บทองเข้าไปเนี่ย เก็บอยู่ประมาณเท่าไหร่ในช่วง2 cycle ที่ผ่านมาเนี่ยรอบแรกเนี่ยเก็บไปอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าตันรอบที่2ประมาณ 3,000 กว่าตันในช่วงดอกเบี้ยขาลงนะครับตอนนี้ถามว่าอยู่เท่าไหร่ยังไม่ถึง 1,000 ตันทั้ง2อย่างรวมกัน ถ้าเกิดเรามองว่ามันจะ replace ของเดิมมันยังคงมี upside ตัว demand ตรงนี้เข้ามาอยู่ แล้วตัว timeline หรือว่าตัว time horizon เนี่ยที่กินระยะเวลาเนี่ย ช่วงแต่ละ cycle ของตัวทองที่ปรับตัวขาขึ้นเนี่ยมันกินระยะเวลาตั้งแต่ประมาณ800กว่าวันจนถึง 1,000 กว่าวันเนี่ยตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก700กว่าวันมันยังมี period cycle อ่ะซึ่งจริงๆเราเชื่อว่ามันจะกินเวลาไปได้มากกว่านี้อีกซึ่งถ้าเราเชื่อว่าทองน่าจะเป็นช่วง bullish ไปต่อเนื่องอยู่แต่ว่าแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา
แล้ว Cryptocurrency ควรที่จะมีในพอร์ตบ้างไหมคะคุณชัชพลคะ
ก็ควรจะมีแต่ก็ไม่ควรจะเยอะจนเกินไปคือเอาจริงๆคือผมก็ยังมองว่าอาจจะมีได้แต่ก็อาจจะเป็นตัวคริปโตเคอเรนซีที่เป็นตัวหลักๆไม่ใช่เป็นตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวหลักหรือ Market Cap เล็กๆขนาดนั้นเพื่อ for investment เพราะมันก็เป็น new asset หรือ digital asset ใหม่ๆของโลกนี้ที่จะเข้ามาแต่เราก็จะเห็นได้ว่าความผันผวนหรือความเสี่ยงมันสูงมากกว่าสินทรัพย์อื่นๆก็ไม่ควรที่จะมีเยอะจนเกินไปนะครับมันเป็นแค่ส่วนที่เพื่อ ลงทุนระยะยาวมากๆ หรือแค่เป็นเก็งกำไรสั้นๆสำหรับคนและความเสี่ยงสูงได้มากๆเท่านั้น นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าดอกเบี้ยลดนะคะ ผลจะเป็น upside ให้กับตลาดมากน้อยแค่ไหนคะ คือตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งโลกก็จดจ้องว่าดอกเบี้ยจะลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดนั้นมีความผันผวน ในบางจังหวะก็ถูกมองด้วยว่านี่คือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการถล่มขายในตลาดหุ้นอเมริกา และ sell off ก็กระเด็นมาที่ทั่วโลก เกิดวันที่ 9-10 เนี่ยลดแล้วจริงๆเนี่ยตลาดจะไปต่อหรือว่าจะ sell on fact ค่ะ
คือมันอาจจะประจวบเหมาะทั้งสองเรื่องนะครับ โดยปกติทุกสิ้นปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่ม Fund Manager กองทุนต่างๆ ทั่วโลกเนี่ย หรือว่าตัวพวก hedge fund อะไรต่างๆเนี่ยสมมุติบอกว่าเขาต้องการปิดปีแล้วจริงๆ ทุกคนเข้าใจว่าปีนี้ทุกคนจะ enjoy ตัว performance ของการลงทุนใน
ค่ะ
equity รวมถึงตราสารหนี้ commodity หมดแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้ที่ทุกคนแบบพยายามที่จะปิด book บัญชีปีนี้ไปแล้วแล้ว sell off มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวดอกเบี้ย หรืออาจจะไม่เกี่ยวด้วยมันอาจจะมาผสมกัน แต่ว่าอันนึงโดยปกติช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทุกคนโอเค holiday และช่วงเดือน December หรือการสองอาทิตย์แรกเนี่ยแทบจะจบแล้วปิด position ไปหมดแล้วเพราะทุกคนแบบ secure port performance ของตัวเองจบหมดแล้ว และอาจจะไปค่อย reset หรือตั้งต้นใหม่ในต้นปีหน้า ซึ่งตรงนี้เรามองภาพเป็นแบบนั้นมากกว่า ถ้าเกิดย่อมันอาจจะเป็นเรื่อง position หรือเราจะเห็นว่า liquidity หรือ volume เนี่ยมันเริ่มนิ่งไปแล้ว มันน่าจะจบปีไปแล้ว แล้วก็แต่มันอาจจะเป็น ข้อดีของนักลงทุนช่วงนี้ว่า ถ้าเกิดมันปรับตัวลงมาโดยที่มันไม่มีอีเวนต์อะไร หรือว่าความเสี่ยงอะไรที่ชัดเจน มันเป็นแค่จังหวะในการปรับฐานระยะสั้นหรือระยะกลาง ซึ่งตรงนี้สำหรับคนที่ไม่มีหรือว่า take profit ไปแล้ว อาจจะเป็นจังหวะที่เข้ามาลงทุน ซึ่งเรามองว่ามันเป็น quality ของการปรับฐานย่อแค่ช่วงสั้นๆ แค่นั้นนะครับ
ค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากความกลัวเรื่องของดอกเบี้ย ก็มี hot topic เรื่องของฟองสบู่ AI นะคะ กลัวว่าหุ้นในกลุ่ม AI ที่ราคาพุ่งขึ้นมามากๆเนี่ยนะแพงเกินจริง แล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าอนาคตจะเติบโตได้เท่ากับที่ใส่เม็ดเงินลงทุนไปมหาศาลหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้มีแรงขายออกมาหลายช็อตเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นมุมของทาง KTAM นะคะ ตอนนี้หุ้นในกลุ่ม AI อุตสาหกรรมเทคโนโลยีในตลาดอเมริกาเนี่ย bubble หรือเปล่าคะ
คือถ้าเกิดพูดในกลุ่ม AI อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอจำแนกก่อนแล้วกันว่าในกลุ่ม AI เนี่ยธีม AI ยังคงอยู่ แต่ถามว่า AI ในสิ่งภาพที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือพวก ถ้าเกิดเราแบ่งแยกเป็นพวก infrastructure ที่ AI จะต้องพึ่งแอปพลิเคชันหรือว่าไอตัว S-curve ที่เอาไปทำเกี่ยวกับพวก business จริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนเหมือนกับเป็นช่วงต้นที่พยายามที่จะ build ตัว AI ขึ้นมา แต่ในส่วน infrastructure กับตัวการที่จะ เหมือนกับไป development ให้ตัว AI เนี่ยไป generate รายได้จริงๆเนี่ยไอ้2 momentum ตรงนี้เนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้ว แต่ว่า infra เนี่ยยังคงต้องมีเซิร์ฟอยู่ เพราะเราจะเห็นได้ว่าคนยังพูดถึงอยู่ว่าตัว infra เนี่ยไอ้ตัว AI ที่ต้องใช้เนี่ยคืออะไร คือตัวฮาร์ดแวร์ ตัวชิปที่ต้องเพิ่มไหม รวมถึงแม้ตัวพลังงานที่จะต้องมาเซิร์ฟของตัว AI ในการ run ต่างๆเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า เรามองว่าในมุมเนี้ยทีม AI ในขา infra เนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปได้อยู่นะกับอีกส่วนหนึ่ง player ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าที่จะมาแข่งตอนนี้การ development หรือการพัฒนาตัว AI เนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะจบไปแล้ว แล้วคู่แข่งที่จะรายใหม่ๆที่จะเข้ามาแข่งกับ Google แข่งกับ OpenAI หรืออะไรที่จะสร้างมาแข่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะสกรีนอะไรหลาย ๆ อย่างจบไปพอสมควร ผู้แข่งจริง ๆ ในโลกนี้เนี่ยมันก็คงถูกตัดไปแล้วเหลือน้อยรายลงไปแล้วนะครับตรงนี้ธีมตรงนี้มันน่าจะค่อยๆลดไปแล้วก็ให้ valuation เนี่ยน้อยลง แต่ว่าต่อไปเนี่ยหรือว่าตัว development ที่จะ generate รายได้ เอาสิ่งที่เราสร้างมาแล้วเนี่ยไปหารายได้ ตรงนั้นน่ะคือ S curve ใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับตัว AI ทีนี้เราต้องบอกว่า selection ที่จะเกิดขึ้นคือ infra กับตัวปลายน้ำที่จะเกิดขึ้นน่าจะเล่นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่แสดงว่าในตัวตรงต้นน้ำเนี่ยก็มีกลิ่นอายของฟองสบู่ไหมคะ
คือเรายังไม่ได้มองว่าเกิดฟองสบู่ แค่ว่า valuation เนี่ยบางตัวที่เป็น selection เนี่ยอาจจะแพงไปหรือว่าตลาด expectation เนี่ย บอกว่าเฮ้ยจะต้องโตต่อเนื่อง 50% 30% ทุก quarter หรือทุกปีเนี่ย เราต้องพยายามที่จะคาดหวังตรงนั้นให้น้อยลง
ค่ะ
แล้วตลาดต้องมา revaluation ใหม่ แต่ถามว่ามันจะ bubble แตกแล้วมีปัญหากับบริษัทนั้นไหมคงไม่ใช่ แต่มันต้องถูก reprice ใหม่ ที่ forecast ไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ มีการพยายามไป ลองเทียบกับวิกฤต .com นะคะว่าช่วงนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทั้งโลกก็มีความคาดหวังว่าอินเทอร์เน็ตจะมาเปลี่ยนโลกนะคะสุดท้ายก็มีการไล่ซื้อนะคะหุ้นก็ราคาขึ้นไปมากสุดท้ายก็ฟองสบู่แตกตลาดหุ้นลงหุ้นก็ตกลงไปนะคะล้มหายตายจากกันไปก็เยอะรอดมาแค่ไม่กี่บริษัทนะคะคุณชัชพลมองสถานการณ์ตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันยังไงคะ
โอเค ถ้าเกิดเราย้อนไปถึงตัว .com ช่วง .com เนี่ยกินระยะเวลา คือจริงๆอ่ะผมไปดูstat มาเหมือนกันว่า S&P 500 หรือ NASDAQ เนี่ย เคยบวกติดต่อกันสูงสุดกี่ปี ถ้าเกิดเราไปดูมันคือช่วง .com กินเวลาประมาณ 11 ปี ที่บวกต่อเนื่องกันนะครับติดต่อกันเลย 11 ปี ถามว่า situation ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้บวกติดต่อกันมา 3 ปี อ่ะถามว่ามันขึ้นมาเยอะไหมมันขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันจะไป replace เหมือน .com ไหม ผมอยากย้อนว่าสถิติตอนนั้นบวกกัน 11 ปีถึงจะ bubble แล้วมัน
ค่ะ
valuation แล้วมันเป็นเรื่อง audit ที่เกิดขึ้นในช่วงตอนนั้นที่มันไม่มีความโปร่งใส ตอนนี้ถามว่าเรามีสัญญาณตรงนั้นหรือยัง
อืม
แพงไหมโอเคมันแพงจากฐานเมื่อก่อนแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า growth มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ถามว่ามันจะ bubble ถึงขนาดที่บอกว่าบริษัทที่เป็นชั้นนำที่เกี่ยวกับ Tech หรือ Consumer Service ที่เกี่ยวกับพวก AI มันจะล้มเลยไหมเรามองว่าฐานมันอาจจะยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นที่จะ bubble แล้วว่าการบวกติดต่อกันมาตรงนี้เนี่ยถามว่าเยอะไหมใช่แต่ถ้าเกิดเทียบในอดีตมันยังไม่ได้มากขนาดนั้น นะครับ
Follow the money.